สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องคำพูก็กำลังจะไปหาไม้ไผ่มาทำตะเกียบนะคะ ตอนนี้คือ ตอนช่วงนี้คือหมู่บ้านล็อกดาวน์อยู่นะคะ ต้อง <laughs> ใส่ผ้าปิดปากออกมานะคะ คือว่าต้องปิดประตูบ้านทุกบ้านนะคะ ก็คือแบบว่าไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่า คือออกมา อยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะคะ คือออกมานอกหมู่บ้านแบบนี้ได้ไหม ก็คือได้นะคะ คือไปนาค่ะ ไม่แวะบ้านใครอะไรแบบนี้นะคะ กฎก็คือเขาห้ามให้ไป ห้ามให้มาแบบว่า อยู่บ้านไปแอ่วหาเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ไปมาหาสู่กันไม่ได้แบบนี้เองนะคะ ก็อยู่บ้านใครบ้านมัน ถ้าเกิดไปนาไปสวนก็ได้นะคะ วันนี้น้องคำพูจะพาไปชมวิวสวยๆนะคะ ก็ปิดประตูบ้านทุกบ้าน บ้านนี้คือไม่ปิดนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงในนาแล้วนะคะ ข้าวกำลังออกรวงค่ะ กำลังเขียวสวยงามนะคะ คือว่ากฎมันมีอยู่ว่าถ้าใครออกไปนอกหมู่บ้านแบบว่าไปตลาดเวียงหรือไปทางหมู่บ้านอื่นนี่คือไม่ได้นะคะ ถ้าใครมาสวนมานาก็จะไม่โดนปรับเงินค่ะ ถ้าใครออกจากหมู่บ้านไปที่อื่นๆ หมู่บ้านอื่นนะคะ ก็จะกลับเข้ามาในหมู่บ้านไม่ได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดเข้ามาในหมู่บ้านก็จะโดนปรับเงิน 100,000 จ๊าดนะคะ ข้าวกำลังดีเลยค่ะ สวยงามมาก ตอนนี้คือมาถึงที่นาน้องคำพูแล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่คือจะไปหาต้นไม้ไผ่นะคะ ภาษาเขินจะเรียกไม้เพี้ยวนะคะ ที่แม่นำหน้าไปแล้วนะคะ ทางมันจะไปยากนิดนึงค่ะ คือที่นี่เขาไม่ทำนานะคะ จะอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่คือของคนอื่นค่ะ เขาไม่ทำนา เขาปลูกถั่วเหลือง นี่ค่ะ กอไม้ไผ่ของน้องคำพู อันนี้ก็คือไม้ที่ นี่คือที่นาของน้องคำพูอยู่นะคะ ตอนนี้คืออากาศยามเย็นค่ะ น้ำไหลเยอะอยู่นะคะ ช่วงนี้ ถ้าเกิดอีกหน่อยคงไม่ไหลเยอะแล้วค่ะ ไม่ไหลแล้วนะคะ อีกหน่อย ตอนนี้คือกำลังตัดเอาหินไม้ปลายที่เอาไป เอาไม้อันที่ ไม้ตรงปลายมันนะคะ คือไม้ตรงที่ไม่ใช่ตรงปลายมันก็เอาไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะเอาไปเล่มเร็วค่ะ แล้วก็จะมาหาไม้ที่เอาไปทำตะเกียบนะคะ วันนี้คือมันออกไปซื้อตะเกียบไม่ได้นะคะ ตะเกียบหมดก็ต้องมาหาไม้ไปเดาเองค่ะ ก็คือนอกหมู่บ้านถึงออกพรรษาเลยนะคะ ใครเข้าออกไม่ได้แล้วนะคะ คนนอกหมู่บ้านก็คือ ถ้าเขาเข้ามาในหมู่บ้านก็คือไม่ให้เข้าบ้านใครนะคะ ถ้าเกิดคนนอกหมู่บ้านเข้าบ้านคนไหนก็คนนั้นคือเสียเงินค่ะ ปรับเงินเลยนะคะ วันพระวันศีลก็ถึงออกพรรษาก็จะไม่ไปวัดกันนะคะ ก็ถ้าใครตะโคศีลอะไรแบบนี้ก็ตะโคศีลก็คือเขาก็จะมีวันศีลก็เขาก็จะซื้อของไปตานพระเนียนอะไรแบบนี้ก็ ต้องเอาอัน เจ้าหัวศีลเขาก็เอาเงินไปตานพระเนียนเขาเองนะคะ ก็จะไม่ซื้อของไปนะคะ เพราะว่าไม่ให้ออกไป นอกหมู่บ้านค่ะ ไม่ไปตลาดนะคะ ก็ไม่ไปวัดถึงออกพรรษาเลยค่ะ ออกพรรษาวันออกพรรษาไม่รู้ว่าจะได้ไปวัดหรือเปล่านะคะ ปีนี้คือเศร้ามากเลยนะคะ คือ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ก็คือ หนองละคือมีคนติดเยอะมากเลยนะคะ วันเดียว 33 คนเลยค่ะ ที่เสียชีวิตก็มีนะคะ คือน่ากลัวมากค่ะ น่ากลัวจริงๆนะคะ แล้วก็สงสารคนที่เป็นด้วยนะคะ เสียชีวิตไปแล้วหลายรายมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ ก็คลิปน้องคำพูก็อาจจะลงช้านิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ตัดต่อ 1 วันค่ะ แล้วก็ปล่อยคลิป 1 วัน ถ่าย 1 วันนะคะ คือถ้าปล่อยคลิปก็ มันนานเนาะ หลายชั่วโมงค่ะ ตัดต่อก็นานเหมือนกันค่ะ เพราะตัดต่อคนเดียวไม่ค่อยเป็นนะคะ ตัดต่อก็จะตัดต่อเวลากลางคืนค่ะ ก็ไม่ได้ใช้เน็ตนะคะ ก็คือมันแอปก็ธรรมดา แอปธรรมดา ที่ไม่ใช้เน็ตค่ะ แต่อันที่แอปที่ใช้เน็ตน้องคำพู ใช้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไป ช่วยแม่ ตัดไม้ก่อนนะคะว่า จะเอาแบบไหน แล้วก็ ต้องหาดูก่อนค่ะว่า จะเอาไม้ที่แก่แก่ขนาดไหนนะคะ ต้องเลือกก่อนค่ะว่าจะเอาเล่มไหน แต่ว่าถ้าไม้ที่หนุ่มๆมาเพิ่งหน่อออกมาปีนี้เล่มใหญ่ คือมัน เนี่ยมันไม่แข็งแรงนะคะ ต้องเอาไม้ที่แก่ที่มันออกหลายปีค่ะ มันจะแข็งแรงนะคะ นี่นะคะก็จะเอาที่ตัด ไปแล้วนะคะ นี่คือหลายปีแล้วค่ะ อันนี้ก็เพิ่งตัดไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะ แล้วก็อันนู้นนะคะ คืออันหนุ่มๆมันก็คือจะเป็นสี นี้นะคะ นี่คือเพิ่งออกปีนี้เองค่ะ นี่คือออกปีที่แล้วนะคะ นี่ก็คือประมาณ 2 ปีแล้วมั้งเล่มนี้ เล่มสีนี้ค่ะ ข้ามไปตรงนู้นก็เป็นของคนอื่น ของคนอื่น มีเจ้าของไปทุกเจ้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้ไม้กลับบ้านแล้วนะคะ พี่ชายแบกหนึ่งเล่ม แม่แบกหนึ่งเล่ม ส่วนน้องคำพูก็แบกปลายมันนะคะ ไม้กลับบ้านแล้วนะคะ น้องคำฟูก็แบกไปมา ส่วนแม่กับพี่ชายก็แบกไม้กลับนะคะ ตอนระหว่างทางก็จะถ่ายไม่ได้นะคะเนาะ เพราะว่าแบกไม้หนักแล้วก็จะเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีเหลาตะเกียบของน้องคำฟูเลยค่ะ ว่าจะเหลาแบบไหนนะคะ ตอนนี้น้องคำฟูก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ตานน้ำกองทรายนะคะ คือจะทำทุกบ้านค่ะ รู้มาหนึ่งบ้านก็บอกต่อๆ กันนะคะ ตานเพื่อให้อยู่ดีบ้านอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็จะตานวันตินไล่นะคะ ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วนะคะ ยังไม่ได้เหลาตะเกียบค่ะ พรุ่งนี้จะมาเหลาให้ดูนะคะ ว่าจะเหลายังไงค่ะ ของตานก็จะมีจอ ก็เทียนปักข้างในนะคะ อันนี้คือแก้วน้ำค่ะ แล้วก็กองทราย เอาปักในกองทรายไปอะไรล่ะ
ไม่สวย
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของคนเชียงตุงนะคะ ทำบุญ ทำบุญให้อยู่ดีมีสุข วันนี้น้องคำฟูก็จะมาเหลาไม้ตะเกียบแล้วนะคะ คือคุณพ่อตัดให้ แค่จะดู แค่จะช่วยเองนะคะ ไม่ใช่เหลาเอง ก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ ที่ถ้าไม่ใช่ไม้ไผ่ก็จะเหลายากนะคะ ไม้ไผ่จะเหลาง่ายมากค่ะ ส่วนอันโน้นคือเมื่อวานเอามา แต่ว่ามันสั้นไปนะคะ ต้องตัดเอา ตัวนี้ สับไม้แบบนี้นะคะ คุณแม่ก็ อันนี้คือจะเอาไปสานโต๊ะกันไก่ แค่น้อย นี่นะคะ สับให้เป็นเล่มแบบนี้เท่าๆ กันทั้งหมด แล้วก็มาเหลาเลย อันนี้ยังไม่เหลา ก็จะเอาแต่ด้านผิวมันนะคะ ถ้ามันหนาเกินก็ต้องสักออกตรงนี้ ตอนนี้ก็เหลาได้หนึ่งคู่แล้วนะคะ อันนี้คือ เล่มนี้คือคุณพ่อเหลา เล่มนี้คือน้องคำพูเหลานะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม ตรงนี้คือกลมๆ ค่ะ อันนี้ก็จะเอาไปตากแห้งก่อนใช้นะคะ ถ้าเอาไปตากแห้งแล้วเล่มมันก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ โบราณเขาใช้แบบนี้นะคะ ตรงนี้คือเป็นสี่เหลี่ยม ตรงนี้คือกลมๆ อันนี้ยังไม่ได้เหลา
เปิดมาให้อ่านให้คำ เปิ้นเอาของกับมือแล้วแสบแสบเอื้อน อันนี้ว่าเพลงมันไม่มีของเลย เนี่ย เป็นเขาต้องอยู่ที่ดีๆ มันเป็นเท้าจากมันเท้าก็ไม่ก็นั่งไง ที่คนนี้ก็ไม่ ก็ไม่เท่ากัน
ตอนนี้ก็เหลาเสร็จแล้วนะคะ ได้15คู่ ก็จะไม่ค่อยสวยเหมือน ทำจากเครื่องนะคะ ตรงนี้ผิวมันจะไม่เอาออกค่ะ เพราะเพิ่มความแข็งแรงมันนะคะ อันนี้คือจะแข็งแรงกว่าที่เขาทำขายนะคะ อันที่ราคาแพงก็น่าจะแข็งแรงอยู่นะคะ อันที่น้องคำพูซื้อมาไซส์ก็ จะถูกนะคะ นี่ แต่ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ นี่เหมือนจะหักแล้วนี่ แต่อันนี้แข็งแรง นี่นะคะ แต่อันนี้ หักง่าย ก็เอาไปตากให้แห้งนะคะ ไปตากให้แห้งไม้มันก็จะเล็กลงกว่านี้นะคะ ถ้าไม้มันแก่จริงๆ มันจะออกสีชมพูนิดๆแบบนี้นะคะ มองไปไกล ตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม ตรงนี้คือลูกกลมๆ ก็เป็นตะเกียบแบบดั้งเดิมโบราณ เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนเขาใช้แบบนี้ค่ะ แบบโบราณยังไงไม่รู้นะคะ แบบดั้งเดิมที่เมื่อก่อนเขาใช้แบบนี้ตอนที่ยังไม่มีตะเกียบมาขายอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เขา นำตะเกียบเข้ามาจากจีนเยอะแล้วค่ะ แต่ว่าออกจากหมู่บ้านไม่ได้นะคะ ต้อง ไปเอาไม้มาเหลาเองค่ะ ไม้ที่ชนิดที่เหลาวันนี้ก็ เป็นไม้ ไม้เพียวนะคะ ภาษาขืนเรียกไม้เพียว ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ก็ น่าจะเป็นไม้ไผ่นั่นแหละค่ะ ก็ไม่แน่ใจค่ะ หนึ่งท่อนนะคะ ได้ ไม่ใช่ 15 คู่นะคะ ไม่ใช่ 25 ก็เหลาง่ายๆเองนะคะ สมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ แบบนี้ ที่เมืองไทยก็อาจจะมีอยู่นะคะ แต่ว่าที่เชียงตุงก็ไม่ค่อยมี ถ้า เขาก็ส่วนมากเขาก็จะซื้อมาใช้ง่ายกว่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้น้องคำพูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อๆ ไป คลิปใหม่ๆ เพื่อไม่พลาดก็กดกระดิ่งไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้น้องคำพูไม่ได้เหลาเองทั้งหมดนะคะ ก็คุณพ่อเหลานะคะ น้องคำพูแค่เหลาไม่กี่เล่มเองค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็ไปพักผ่อนแล้วนะคะ